ครับสวัสดีทุกท่านครับ มื้อนี้ ขึ้นมาสวนคำจักหน่อยครับ ว่าจะขึ้นมา ถ่ายคลิป วิดีโอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับเป็นคลิปหนึ่งครับที่ สำคัญอยู่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ต้นเงาะเฮากำลังแตกยอดนะครับกำลังแตกยอดอ่อนก็เลย เดี๋ยวขึ้นมา บอกกล่าวเตือนภัยกันจักหน่อยนะครับ เกี่ยวกับ มดเกี่ยวกับมดแมลงครับ ที่จะมากินใบอ่อน ต้นเงาะเฮานะครับ นี่ครับโดยเฉพาะ ต้นใดที่แตกใบอ่อนออกมาหลายๆนะครับ มากที่สุดนะครับก็คือแมงสร้างครับ กับใบเงาะ ผมเจอมาแล้วครับช่วงบริเวณทางฝั่งทางติดป่าครับโดยเฉพาะต้นนั้นครับนะ มองเห็นอยู่นะครับ ใบอ่อนแตกขึ้นมาย่ามใดนะครับ กับ กินตอนนั้นครับแตกขึ้นมาก็คือกินตลอดครับ ซ้ำมาปลูกต้นเงาะ ไว้เลี้ยงแมงสร้างนะครับ <coughs> ผมขึ้นมาเบิ่งยามกลางคืนนะครับมันเกาะกันเต็มนะครับ <laughs> พวกมดแมงพวกแมงซุ่มนี่นะครับ แมงกินใบอ่อนซุ่มนี่ พวก แมลงต่างๆนะครับจะขึ้นมาช่วงตอนกลางคืนครับออกหากินตอนกลางคืน นี่ครับ โดยเฉพาะพวกแมงสร้างตกค่ำมา มันจะเริ่มออกหากินเลยครับ ส่วน ใบเงาะนะครับ ที่มันมักกินนะครับใบเงาะที่มันมักกิน แตกออกมาขนาดใดนะครับก็คือประมาณนี้เลยครับนี่ ใบเงาะอ่อนๆแบบนี้ครับนี่ แตกขึ้นมาใหม่ๆจังซี่ครับนี่ ถ้าเฮาบ่หาวิธีการป้องกันนะครับก็จะเริ่มขึ้นมากินนะครับ นี่ครับเบาบ่ทันเท่าใดครับนี่ เป็นแมงสร้างครับ ตัวน้อยๆนะครับเวลาขึ้นมากินขึ้นมาหลายครับ นี่ จะขึ้นช่วงพบค่ำครับ ประมาณ6 โมงหรือทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปนี่เริ่มขึ้นมากินหลายครับ เงาะถ้าแตกใบอ่อนออกมาได้ประมาณนี้ครับที่มักกินนี่ดีครับนี่ ใบอ่อนๆนะครับนี่ นี่ครับนี่ก็มีเห็นกินอยู่ครับนี่ นี่ครับมีเห็นกิน แตกใบอ่อนได้ประมาณนี้แหละครับที่มันมักกินนะครับ ถ้าเฮาบ่ฟ้าวหาวิธีป้องกันนะครับเดี๋ยวสักหน่อยกับใบก็ซอยเบิดนะครับต้นเงาะเฮาก็สิบ่ได้ ใหญ่ล่ะครับ <coughs> ลืมตาอ้าปากบ่ได้พุ่นละ <laughs> ต้นเงาะนะครับมันกินครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการป้องกันก็คือเฮาต้องฉีดยา ไล่แมลงครับผมใส่อยู่ตอนนี้ก็คือคาร์บาริล85นะครับ คาร์บาริล85เวลาฉีดตอนไหนนะครับก็คือฉีดตอนช่วงค่ำๆครับ5 โมงแลง6 โมงแลงนะครับประมาณนี้เพราะว่าพวก มดแมงพวกนี้ พอตกค่ำมามันจะเริ่มออกหากินแล้วครับ นี่ แต่ว่าถ้าเราจะฉีดพวกฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนทางใบฮอร์โมนทางต้นทางรากหยังก็แล้วแต่นะครับต้องฉีดตอนเช้าครับ ต้องฉีดตอนเช้าเพราะว่า ประมาณ6 โมง 7 โมงนะครับถ้าจะฉีดฮอร์โมนหรือปุ๋ยทางใบครับเพราะว่าสายมาแล้วพอสายมาจักหน่อยนะครับมีแสงแดดเขาก็จะได้ สังเคราะห์แสงครับเพราะว่าปากใบเขาเปิดตอนเช้าพอเขาฉีดปั๊บ สายมาจักหน่อย พืชก็จะได้สังเคราะห์แสงนะครับแต่ว่าถ้าจะฉีด พวกยาไล่แมลง ยาฆ่าแมลงนะครับก็ต้องฉีดตอนค่ำเพราะว่าพวก แมลงต่างๆจะหากินตอนกลางคืนครับพอตกค่ำมาจักหน่อยมันก็จะเริ่มออกหากิน นะครับนี่ ถ้าไปฉีด ปุ๋ยทางใบหรือว่าฮอร์โมนอย่างต่างๆถ้าฉีดตอนค่ำบ่มีผลนะครับ เพราะว่าพืชบ่ได้สังเคราะห์แสงแล้วปากใบพืชปิดแล้วนะครับ ถ้าฉีดไปก็เสียยาเสีย ปุ๋ยเฮาถิ่มซื่อนะครับ หรือถ้าจะฉีดยาฆ่าแมลงนะครับถ้าไปฉีดตอนเช้าก็บ่ค่อยจะมีผลปานใดนะครับ หรือแทบจะบ่ค่อยมีผลเลยนะครับเพราะว่าหมดแมงมันบ่ได้ ตอนเช้านี่มันลงดินลง เข้าป่าไปเบิดแล้วครับ นี่ นี่ครับ ก็มาเตือนภัยกันนะครับแล้วก็ <laughs> บอกวิธีการฉีด บอกวิธีการฉีดยานะครับ ช่วงเวลาของการฉีดยาแล้วก็ฉีดพวกปุ๋ยทางใบนะครับเราควรจะฉีดช่วงใดนะครับ ก็ขึ้นมา บอกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับมาแชร์ประสบการณ์ สู่กันฟังนะครับ เนี่ยกำลังแตกออกมาหลายครับเดี๋ยวจักหน่อยเขาก็ต้องมาเลาะกิ่งซอยเขาครับ เพราะว่ามันแตกออกมาหลายเกินนะครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่ แตกออกมาหลายครับ นี่ครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขึ้นมาบอกพี่บอกน้อง มาแชร์ประสบการณ์ สู่กันฟังนะครับ ช่วงนี้กำลังแตกออกมาหลายครับนี่ เพราะว่าผมใส่ฝุ่นไปนำนะครับใส่ฝุ่นรอบบริเวณโคนต้น แล้วก็ได้รับน้ำทุกมื้อครับ ได้รับน้ำทุกมื้อ นี่ฝนตกทุกมื้อครับ นะก็เลยแตกยอดเร็วนะครับ ค่ำพอดีครับตอนนี้ก็6 โมงเกือบครึ่งแล้วครับ6 โมงแลง คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ